มันจะรวมมันจะโล่ง ตัวมันจะโล่งๆ โปร่ง เบา เราจะรู้จักคำนี้เลย เข้าถึงคำคำนี้ จากประสบการณ์ภายในที่ มันเป็นอย่างเงี้ย มันจะไปใช้คำอื่นไม่ได้นะ คือตัวมันโล่ง กลวง เป็นโพรง บางทีมันก็พองๆโตๆ แล้วก็ขยาย โดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงว่าเราจะได้เห็นอะไร ไอ้จากนี้ก็ยิ่งถูกหลักเพิ่มขึ้นไปอีก เราทำถูกวิธีแล้วล่ะอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้คิดเรื่องอะไรไม่กังวลอะไร เฉยๆ อยากอยู่อย่างเนี้ย อย่างสบายสบาย ทีนี้พอเราทำอย่างนี้มัน มันจะเกินกว่าที่เราคาดคิด มันเริ่มรู้สึก มี ปิติ ที่เราสามารถทำได้ และก็จะมีความสุขน้อยๆขึ้นมา อยู่ในระดับที่ เป็นรางวัลให้ เราอยาก